ปัดเกียร์แล้วครับนี่ตัวนี้เสียนะครับช็อตเข็มตี2ครั้งเลยครับนี่เราลองหาคาปาธรรมดามาเพราะอันเนี้ยมันค่าอยู่10ไมโครฮะ10ไมโคร ครับ FC คือส่งกล้องติดรถยนต์มาให้ดูเครื่องครับนี่ยี่ห้อนี้เลย ยี่ห้ออะไรผมอ่านไม่ออกลืมชื่อไปแล้ว เดี๋ยวแป๊บนะ ครับยี่ห้อนี้แหละ ยี่ห้อนี้มี Wi-Fi มี GPS ด้วยนะ อาการเครื่องเขาคือ เปิดไม่ติดครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวแกะเลยดีกว่า ว่ามันแกะดูข้างในกันเลยว่ามันเป็นอะไรบ้างเปิดไม่ติด ครับ โอเคขอแกะก่อนนะครับ น็อตอยู่ด้วยกัน4ตัวนะครับ ครับ พอขันน็อตเสร็จก็ใช้เล็บหรือ ปิ๊กบางๆแข็งๆแล้วค่อยๆลูดนะครับเนี่ย มันจะเปิดขึ้นมาด้านนี้นะครับนี่เปิดมาระวังครับจะเจอสายแพรนะครับนี่ แล้วก็เอาสายแพรก่อนเลยนะครับ นี่ครับ งัดนี่ขึ้นนะครับสายแพรแกะที่แกะสายแพรงัดนี่ขึ้นแล้วก็โยก ออกไปเลยนะครับนี่ สายแพรว่าเราฝั่งนี้ไว้ก็ได้เดี๋ยวไปแกะฝั่งนู้นออกนะครับ เอาสายเป็นเก่านะฝั่งนี้ นี่ฮะอันนี้คือล็อกนะ นี่น้องแกะฝั่งนี้ครับสายแพร เนี่ย ค่อยแงะนะใจเย็น สายแพรฝั่งนี้ออกแล้วครับมีลำโพงอยู่นี่นะครับ อันนี้เราก็จะเจอ super capa 2ตัวนะครับนี่ ที่เรียกว่า super capa จะ กล้องติดรถยนต์นี่เป็นของเกาหลีเขาจะไม่ค่อยใช้ แบตเตอรี่นะครับเขาใช้เป็น capa super capa แทนเพราะ super capa นี่มันจะเก็บถ่านมันจะเก็บไฟอยู่ได้ระยะหนึ่งครับ อันนี้สังเกตตรงนี้จะมีรู้สึกเป็นคราบ เหมือนผงหมองนะครับไม่แน่ใจว่าโดนอะไรเนี่ยตรงเนี้ย เหมือนเป็นคราบน้ำหรือคราบอะไรหมองๆนะครับตรงเนี้ย เดี๋ยวขอเช็ค ดูอีกทีว่าเป็นรอยไหม้หรืออะไรนะครับ ตรงนี้นะนี่ สีแปลกๆนะครับ อันนี้จากที่เช็คแล้วนะครับนี่ฮะ เป็นรอยไหม้ครับตัวนี้ไหม้ขานี่ไหม้ขานี่ไหม้ครับนี่เป็นรอยไหม้ครับ IC ตัวนี้ไหม้ครับ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยคือ ไม่น่าซ่อมได้ครับเพราะอะไหล่พวกนี้บ้านเราไม่มีครับเนี่ย เพราะกล้องนี่มันเป็นของเกาหลีอะไหล่พวกนี้บ้านเราไม่มีครับ ไปส่งศูนย์ก็ยังซ่อมไม่ได้ครับเนี่ยตัวนี้ก็ไหม้ครับนี่เนี่ยกล้องติดรถยนต์มันชอบเป็นอย่างนี้ครับถ้าเสียเนี่ยถ้ามันใช้เป็น super capa เนี่ย คือถ้าเสียแล้วเหมือนไฟมันเกินอ่ะมันจะไหม้เลยนะครับ เนี่ยข้อดีของมันคือเก็บ ไฟแต่ข้อเสียมันคือถ้าตัวมันเสื่อมเนี่ย ไฟมันจะเกินนะครับ เนี่ยขาไหม้นะขานี้ไหม้ ขานี้ไหม้นะครับ ปล่อยให้ IC ตัวนี้ไหม้นะครับเนี่ยต้องเอาแว่นขยายส่องดีจะรู้เลยตัวนี้ไหม้ครับตัวนี้ก็ไหม้นี่ โอเคเดี๋ยวผมขอเช็คดูแต่ดูแล้วไม่น่าซ่อมได้ครับ เดี๋ยวขอ เช็คดูด้านในอีกทีครับ นี่เราเช็คนะครับนี่ capa ตัวนี้ มันช็อตอยู่นะครับเข็มตีตัวนี้ ก็ช็อตอยู่แต่ช็อตนิดหน่อยครับเดี๋ยวลองยกตัวนี้ออกก่อนครับ แกะบอร์ดมาครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับนี่กล้องติดรถยนต์นะครับ นี่แกะแล้ว ได้ประมาณนี้ นี่บอร์ดจะมี2ชิ้นนะครับ บนกับล่างนะครับ นะ ปัดเกียร์มาแล้วครับนี่ตัวนี้เสียนะครับช็อตเข็มตี2ครั้งเลยครับเพื่อ capa มันเสีย นี่ก็เหลือแต่ตัวนี้ เวลาจะหนีบบอร์ดไม่ต้องดูดีๆนะครับ เนี่ย มัน สองด้านเนี่ยไม่ให้โดนอะไรนะครับ เนี่ย เดี๋ยวลองวัดตัวนี้ดูนะครับ ตั้งมิเตอร์เข็มนี่ธรรมดาครับคูณ1เลยครับ เพื่อจะวัดดูว่ามันช็อตไม่ช็อตนะครับนี่ วัด capa ครับช็อตไม่ช็อตในวัดนี้ครับ แต่จริงๆไม่แนะนำให้วัดกระบอดนะต้องลอยขาข้างหนึ่งนะครับถึงจะชัวร์ อันนี้คร่าวๆดูครับเนี่ยฮะเนี่ยเข็มไม่ขึ้นอันนี้เข็มไม่ขึ้นวัด เนี่ย นี่บวกถ้าบวกนี่นะ ฝั่งนี้บวกใช่ไหมครับ บวกกับลบเนี่ยเข็มขึ้นครั้งหนึ่ง อันนี้ไม่ขึ้นโอเค เข็มไม่ตีถือว่าตัวนี้ไม่เสียครับคาปา เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยเข็มตีอันนี้คือ ไม่ช็อตครับไม่ตัวนี้ไม่ช็อตนะตัวนี้ไม่เสียนะครับตัวนั้นตัวนี้เสีย ตัวนี้เสียครับ นี่วัดให้ดู นี่ อันนี้เข็มขึ้น2ครั้งเลยนี่เห็นไหม นี่ขาจะหักแล้วด้วยนี่ฮะ เข็มขึ้นเนี่ยสลับสายนะครับ สลับสายก็ขึ้น เนี่ย นี่เสียครับ แต่เวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนคู่นะครับ นี้เรามันจะมาเช็คบอร์ดกัน ว่าบอร์ดเนี่ยช็อตไหมหรือว่าเสียแค่ตัวนี้ตัวเดียว เช็คบอร์ดก็คือนี่อย่างที่วัดได้ดูครับเช็คตรงขั้วไฟก็ได้นะครับ ขั้วไฟเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจ่ายไฟเข้าที่ ขั้วนี้นะครับนี่ขั้วนี้นะแล้วก็วัดที่ ตัวไดโอดนี่ครับ เข็มจะขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับนี่ อันนี้ขึ้นนะครับนี่เข็มขึ้นครั้งหนึ่งนะ อันนี้ไม่ขึ้นครับเนี่ยอันนี้บอร์ดไม่ช็อตนะ นี่ที่ตรงนี้มีรอยไหม้อยู่เดี๋ยวเราต้องลองวัดดูนี่ลองวัดดูก็ได้ครับนี่ เหมือนกันครับ ตั้งเข็มปกติแบบนี้ก่อนเลยคูณหนึ่งไปก่อนเลยเนี่ยวัดแตะดูทุกตัวครับ เนี่ยอย่างเงี้ย หรือแตะเอากาวจับที่ขาข้างหนึ่งอ่ะบวกเอา บวกนะ จับที่ขาลบเลย ข้างหนึ่งนะครับ ดูขาคาปลาขาไหนไม่ขาลบมาจับเลย จับที่ขั้วลบมาจับตัวนี้ก็ได้เนี่ยตัวนี้เนี่ยตัวนี้เป็นขั้วลบนะเนี่ยรูนี้เห็นไหม อันนี้ผมจะถ่ายซูมให้ก็เดี๋ยวมองไม่เห็นเข็มมิเตอร์อีกนะฮะตัวนี้นะ เอาฝั่งนี้ก็ได้ ตัวนี้เห็นชัดหน่อยเนี่ยตรงนี้ นี่อย่างนี้ นี่จับ อันนี้ลบนะอันนี้บวกแล้วก็เอาสายแดงจับขั้วลบเลย เนี่ยมันต้องไม่ขึ้นนะอย่างเงี้ยบวกอย่างเงี้ย ตัวนี้ถือว่าปกตินะครับเนี่ย เพราะขั้วนี้จะวิ่งขั้วนี้อยู่แล้ว เนี่ยแล้วก็มาจับ ตัวนี้เนี่ย เช็คตัวนี้ตัวพวก C พวกนี้เนี่ย นะ อันนี้ไม่มีเข็มตีแสดงว่าตรงนี้ไม่ช็อตนะเนี่ยพวกนี้ตรงนี้ไม่ช็อตเนี่ย จับ C เนี่ยจับ C ไขว้อะไรเนี่ยจับ C ไขว้เนี่ยก็รู้แล้วครับเนี่ย เนี่ย ขึ้นครั้งหนึ่งนี่ไม่ขึ้นโอเคไม่ช็อตนะ แต่จริงๆการวัด C ต้องยกออกไปวัดข้างนอกนะครับ อันนี้พอคร่าวๆนะครับเนี่ย พวก C พวกเนี้ยคร่าวๆได้อยู่ คือมันไม่ตีสองครั้งแสดงว่าบอร์ดไม่ช็อตนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย แต่บางตัวก็จะไม่ขึ้นนะตะคาน้อยๆอ่ะ นี่เราจะวัดพวก นี่ อันนี้จะเป็นน่าจะคุมไฟตัวนี้คุมไฟนะครับเมื่อกี้เห็นไฟแวบๆอยู่เนี่ยตัวนี้อีกตัวหนึ่งแล้วก็วัด หาจับเอา สายแดงอ่ะจับขาลบ จับลบลบมันอยู่ฝั่งไหนต้องสังเกต เนี่ยฝั่งที่มีขาเนี่ยอยู่คือขาลบนะครับ บอร์ดลบคือบอร์ดเนี่ยจับงี้แล้วก็ลอง แตะดูแตะให้เจอก่อนแตะให้เจอ เข็มไหนตีอันนั้นคือลบนะครับ คือขากาวง่ายๆคือขากาวเนี่ย แตะหาเจอก่อนขากาวอยู่ตรงไหน มีขากาวอยู่ขาหนึ่งนะครับอย่างนี้ นี่ขากาวตรงกลางนี่นะนี่ขากาวนะ รู้ได้ไงขากาวลองสลับดูเอาสลับเข็ม สลับเข็มก็ต้องขึ้นเหมือนกัน นี่ฮะอันนี้คือขากาวนะครับ อันนี้พอเราสลับเข็มอย่างเงี้ยเราก็จับเลยจับ3ขาได้เลย ดูว่าอีก4ขาเนี่ยดูว่าตัวนี้ช็อตไหมเนี่ยสรุปตัวนี้ไม่ช็อตนะเนี่ย นะช็อตเปล่าอันนี้ขาไฟเปล่าเนี่ยไม่ช็อตนะครับ นี่เป็นการตัวเล็กต้องใช้แว่นขยายส่องนะครับแล้วก็ทำแบบนี้นะครับ นี่เราลองหาคาปาธรรมดามาเพราะอันเนี้ยมันค่าอยู่10ไมโครไง10ไมโคร10ไมโครแต่ไฟมันอยู่ที่3โวลต์แต่นี้เดี๋ยวเรามาลองบอร์ดว่าใช้งานได้แล้วก็หา10ไมโคร อยู่ที่10โวลต์ก็เอามาใช้ได้มาลองดูก่อนนะครับ ถ้าบอร์ดไม่เสียเราค่อยสั่งตัวนี้มาเปลี่ยนเห็นนะครับ